สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเลือกสิ่งที่ใช่ช็อปสิ่งที่ชัวร์เลือก U-Shopping TV ค่ะ และวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ที่เราจะพูดถึงนะคะขอบอกได้เลยว่าวิเศษสุดๆแน่นอนนะคะต้องรอติดตามนะและอยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ล้ำหน้ากว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายแดงนั่นเองนะคะตาก็เริ่มสงสัยแล้วนะคะว่าสาหร่ายแดงเนี่ยนะคะมันหมายถึงอะไรนะแต่พูดง่ายๆเลยนะคะตัวสาหร่ายแดงเนี่ยนะคะเป็นตัวที่ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง รวมถึงผิวพรรณนะคะก็จะดีขึ้นนะใสขึ้นสวยขึ้นแน่นอนนะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วนะคะแล้วก็เริ่มอยากจะรู้แล้วนะคะว่าเจ้าสาหร่ายแดงจะช่วยอะไรได้บ้าง มันหมายถึงอะไรนะแล้วก็ราคาแพงไหมนะพบกับคุณบลู เอมิกาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคะ
โอ่้แต่ขาววิ้งจริงค่ะคุณผู้ชม
อ๋อ <laughs> ค่ะ
ดูสิ ดิฉันหมองไปเลยอ่ะ
โอ้ยต้องบอกว่าทุกคนดูแลตัวเองได้ หมายถึงว่าขาววิ้งได้
ค่ะ
สุขภาพดีขึ้นได้ เดี๋ยวนี้เขามีตัวช่วยเยอะ
แต่อยากจะบอกว่าต้าเคยเจอนะคะต้าเคยเจอบูเพราะว่า
เมื่อก่อนเป็นงี้ไหม
เมื่อก่อนก็อย่างนี้นะก็ขาวๆแต่ขาวเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้คือแบบเอ๊ะเราก็หลายปีแล้วใช่ป่ะเราเจอกันตั้งแต่ประมาณ
หมองกว่านี้ <laughs> ค่ะ
5-6 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหนะตอนนี้คือยังขาวเหมือนเดิมแล้วก็แบบผิวดีขึ้นแล้วก็ดูเด็กขึ้นด้วย
<chuckles> ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเคล็ดลับในการดูแลนะคะ ต้องบอกว่าต้องดูแลภายในมาสู่ภายนอกคือต้องบอกว่าบูเองเนี่ยเมื่อก่อนไม่เคยเข้าใจ
อ่าฮะ
แต่เดี๋ยวนี้มาเข้าใจแล้วเมื่อมาทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ค่ะ
ก็คือการดูแลตั้งแต่ภายในเนี่ยมันจะส่งผลออกมาจากภายนอกอย่างชัดเจน
แต่ก็อยากรู้ว่าที่เราดูแลเนี่ยมันหมายถึงไอ้ตัวสาหร่ายแดงนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อกี้ต้าเกริ่นไปแล้วว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เองเลย
อ่า
เพราะว่าบูเองเนี่ยก็คือเมื่อก่อนไม่ค่อยได้สนใจเรื่องสุขภาพเรื่องอะไร
ค่ะ
รู้สึกว่ามันไกลตัวเราแต่พอป่วยขึ้นมาเมื่อไหร่นี่แหละ
อ่าฮะ
เห็นอย่างนี้นี่เมื่อก่อนขี้โรคมากค่ะ
มีป่วยด้วยเหรอ จริงเหรอ
ทั้งปวดท้องแบบว่าเกี่ยวกับผู้หญิงอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็โรคกระเพาะกรดไหลย้อน ภูมิแพ้
โอ้โห
ปวดหัวไมเกรน
เป็นโรคเยอะมาก
โอ้โห เป็นโรคเยอะมาก เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ดูแลตัวเอง
ค่ะ
และนิสัยผู้หญิงก็คือไม่ค่อยออกกำลังกาย
ค่ะ อ่า
อาหารก็ทานไม่ครบ5หมู่ผักเผือกนี่เขี่ยทิ้งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าพอเราโตขึ้นแล้วพอเราเริ่มไม่สบาย เริ่มเข้าโรงพยาบาลบ่อย
อ่าฮะ
ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
แต่งานในวงการบันเทิงที่ทำก็เป็นเรื่องที่เราต้องดูแลภายนอกด้วยเช่นกัน
อ่าใช
ก็เลย่มองหาอาหารเสริมหรือว่าสิ่งที่จะดูแลเราอย่างปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็ให้มันเหมือนจากภายในสู่ภายนอกจริงๆอะค่ะ ก็เลยมารู้จักตัวสาหร่ายแดง
อืม
เพราะว่าอย่างแบรนด์
ค่ะ
Amore เนี่ยมันเปิดตัวตอนที่บูเองทำหุ้นส่วนกับไผ่ แล้วเราก็มีตัวคอลลาเจน
ค่ะ
มีตัวดูแลหุ่น แต่ว่าตัวที่ขายดีที่สุด แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ Amore จริงๆ ก็คือ Amore แอสต้าเพริร์ล คือสาหร่ายสีแดงนั่นเอง
อ่า
ไม่เคยได้ยินใช่ไหมคะสาหร่ายแดง
ไม่เคยก็ยังงงๆอยู่ว่ามันหมายถึงอะไร
ปกติ เราจะได้ยินแต่สาหร่ายสีเขียวที่เราทานสาหร่ายสีน้ำตาลอะไรบ้างแต่ว่าสาหร่ายสีแดงเป็นสาหร่ายที่มีอายุยืนยาวนานที่สุด
ใช่สีเขียวอืม โอ้โฮ
คือเขาเนี่ยจะไปเพาะเลี้ยงที่สแกนดิเนเวียแล้วพอเพาะเลี้ยงเขาอยู่ในระบบปิดคือมีนักวิทยาศาสตร์มีการวิจัยของต่างประเทศคือประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
อายุของสาหร่ายแดงยืนยาว30 ปี
โอ้โฮ
เมื่อเขาสกัดเป็นอาหารเสริมมันทำให้สาหร่ายแดงสามารถต้านอนุมูลอิสระได้ดีที่สุดในโลกตอนนี้
โอ้โฮ
นี่ไม่ได้เคลมนะคะแต่ว่าไม่ได้เคลมเองเพราะว่ามีเอกสารจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอเมริกาหรือว่าต่างประเทศเขายืนยันว่าตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดตอนนี้
ในโลกเลย ยืนยัน แต่พูดถึงว่าจริงๆผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเขาก็มีเหมือนกันพวกสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆเยอะแยะ
ค่ะ ชาเขียวอ่ะวิตามินซีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเป็นการวิจัยในปัจจุบันตอนนี้สาหร่ายแดงคือต้านอนุมูลอิสระได้ดีที่สุดบางคนอาจจะงงว่าอนุมูลอิสระมันคืออะไรทำไมเราต้องไปต้านมันด้วยเมื่อก่อนบุ๊กก็ไม่สนใจแต่พอเริ่มมีริ้วรอยเริ่มมีฝ้ากระจุดด่างดำเริ่มรู้เริ่มต้องมาศึกษาหรือแม้กระทั่งเวลาป่วยเริ่มศึกษาถึงได้รู้แท้แล้วอะค่ะว่าอนุมูลอิสระก็คือสิ่งที่มันทำให้เราเป็นโรคต่างๆทุกโรคเลย
อา ค่ะ อืม อะฮะ อะฮะ เริ่มรู้แล้วเออ <chuckles> เริ่มรู้แล้ว อา อะฮะ
มันคือสารที่ทำให้เราแก่เหี่ยวคือพอร่างกายเรามีอนุมูลอิสระเมื่อไหร่ฝ้ากระจะมาเซลล์เราจะเริ่มเสื่อมทุกอย่างมันจะไปเกาะตามเซลล์มันจะไปทำลายเซลล์มันจะทำให้เราเหี่ยวและแก่ซึ่งสาหร่ายแดงเนี่ยเมื่อเขาไปต้านอนุมูลอิสระก็คือการทำลายอนุมูลอิสระต่างๆทำให้ร่างกายเรากลับมา
เหี่ยว ผิวคล้ำ อา ค่ะ อืม
fresh ทำให้ร่างกายเรากลับมาเด็กขึ้นทั้งภายในและภายนอกนี่คือคอนเซ็ปต์ของสาหร่ายแดงสาหร่ายสีแดงหรือว่าแอสตาแซนทินสามารถต้านอนุมูลอิสระได้สูงกว่าวิตามินซี
อืม ค่ะ อะ
6,000 เท่า
6,000เท่า
คือพอเห็นตัวเลขปุ๊บตอนแรกไม่เชื่อเพราะว่าอันนี้ไปรู้จักเขาที่ต่างประเทศนะคือบินไปต่างประเทศแล้วถึงไปรู้จัก
อะฮะ
สูงกว่าวิตามินซีวิตามินซีคืออะไรถ้าเรารู้จักก็คือเวลาเราอยากจะผิวกระจ่างใสผิวขาววิตามินซีเข้าไปหรือแม้กระทั่งเวลาเราเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้คุณหมอให้เราทานวิตามินซีแต่สาหร่ายแดงสามารถต้านอนุมูลอิสระได้สูงกว่าตั้ง
อืม ค่ะ
6,000 เท่าอ่ะเมื่อทานปริมาณเท่ากันนะคะคือมันสูงกว่าหรือแม้กระทั่งชาเขียว
6 โอ้โฮดีกว่าเยอะมาก อะฮะ ค่ะ
คือชาเขียวเราจะนิยมอยู่แล้วจะรู้ว่าช่วยทั้งเรื่องเผาผลาญช่วยทั้งต้านอนุมูลอิสระช่วยเรื่องชะลอริ้วรอย
ใช่ ก็ดีอยู่แล้วนะชาเขียว
ก็ดีอยู่แล้ว
อา
สูงกว่าชาเขียว550 เท่า คือมันสูงมากหรือแม้กระทั่ง
อืม
Q10
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนที่ดูแลตัวเองจะรู้ว่า Q10 เป็นสารสกัดที่แพงและเป็นสารสกัดที่ดูแลเรื่องหัวใจเรื่องระบบไหล่เวียนของเลือดสูงกว่า
แพง ใช
Q10 800 เท่า
อะฮะ
คือตัวเลขนี่หลักร้อยทั้งนั้นหรือแม้กระทั่งองุ่นขาวที่ดังๆตอนนี้ก็สูงกว่าองุ่นขาว17 เท่าสูงกว่าวิตามิน
อืม
E วิตามิน E ช่วยบำรุงผิว
ผิวใช่ผิวก็ชุ่มชื่น
สูงกว่าวิตามิน E 550 เท่า
เรียกง่ายๆสูงกว่าหมด
คือนักวิจัยต่างประเทศเขาทำปุ๊บแล้วมันสูงกว่าหมดแล้วบูเองตอนแรกก็เฮ้ยมันน่ากินมากเลยมันอยากลองมากเลยก็เลยลองด้วยตัวเองก่อนที่จะไปเป็นแบรนด์
ค่ะ อา
Amore ต้องบอกว่าทดสอบด้วยตัวเองคือหิ้วจากต่างประเทศกลับมาเลยค่ะอยากทานพอทานเข้าไปปุ๊บดีขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยบูเป็นโรคปวดท้องประจำเดือนรุนแรงเพราะว่าเป็นช็อกโกแลตซีสต์
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ช่วย อืม
ช่วยได้เยอะมาก ก็คืออาการดีขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อก่อนปวดหัวไมเกรนบ่อย เพราะว่าพักผ่อนน้อยปุ๊บอาการมาไวเดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะมากค่ะหรือแม้กระทั่งหิ้วมาฝากหุ้นส่วนก็คือคุณไผ่
อะฮะ อืม
ภาทิศ ต้องบอกว่าแบรนด์นี้นะคะ
ค่ะ
ใครที่
ไผ่เดี๋ยวนี้เขาก็หล่อขึ้น
ใช่เดี๋ยวนี้เขา
อา
in love กับสาหร่ายแดงมาก
หล่อขึ้น
ไผ่เองก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วเขาก็เป็นโรคภูมิแพ้มายาวนานเรื้อรัง
ค่ะ อาเป็นภูมิแพ้
ทำยังไงก็ไม่หาย เพราะว่าการทำงานวงการบันเทิงอ่ะก็คือปัญหาเหมือนคนทั่วไปคือเราพักผ่อนน้อย
ค่ะ
เราเลือกอาหารทานไม่ได้บางทีเราไม่มีเวลาออกกำลังกาย
อะฮะใช่ อืม
คืออย่างไผ่เองเนี่ยเขาเป็นภูมิแพ้พอเขาทานปุ๊บ 3-4 วันโทรกลับมา เฮ้ยแก มันดีจริงมันเห็นผลทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
3-4 วันเนี่ยนะ
จริงค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยชัดเจนมากไม่เกิน
เออ ค่ะ
3-4 วัน คุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง เพราะคนเป็นภูมิแพ้จะเป็นทุกวัน จะเลือกวันไม่ได้
ใช่ เป็นตอนเช้าทุกวันค่ะตื่นมาเป็นเลยอะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เลยเห็นผลไวมาก อีกโรคหนึ่งก็คือโรคนอนไม่หลับ
อืม
บูเองไม่ได้ทดลองคนเดียวให้คุณพ่อด้วย
อะฮะ ค่ะ
คือพ่อเนี่ยจะเป็นคนเหมือนวัยทองอะค่ะนอนแบบหลับตื่นๆเราก็ไม่เคยรู้ว่าเขามีอาการอย่างนี้
อาค่ะ ค่ะ
แต่เขาเป็นคนกลัวอาหารเสริม ต้องบอกว่าคนผู้สูงวัยมักจะรู้สึกว่าอาหารเสริมคืออะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ ดูน่ากลัว
ก็เลยบอกเขาว่าไม่เป็นไร ก็คือลองไปทานดูก่อน ไม่บอกคุณสมบัติใดๆทั้งสิ้น ให้พ่อไป2เม็ดมื้อหลังอาหารมื้อเย็นตื่นเช้ามาพ่อบอก
อะฮะ ค่ะ
ทำไมเมื่อคืนหลับสบายรู้สึกตื่นมาสมองโล่ง บุ๊กก็เลยบอกว่าสาหร่ายสีแดงนี่แหละ ก็คือเราไม่บอกผลอะไรเลย
เลิศ อะฮะ
เพื่อเขาจะได้ไม่คิดไปเองก่อนให้ดูว่าตื่นเช้ามาเขารู้สึกไงนี่คือผลลัพธ์
อา
ก็เลยต้องบอกว่าสาหร่ายสีแดงเนี่ยตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัย
อา อ๋อ
ทุกอายุแล้วก็ทุกโรคเลย
คือเด็กๆ18-19นี่ทานได้ไหม
ทานได้ค่ะทานได้หรือแม้กระทั่งบางทีลูกค้าตอนนี้ก็จะโทรเข้ามาถามว่า
ทานได้ด้วย
ลูกเขาเป็นภูมิแพ้ยังไงก็ไม่หายอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็บอกว่าทานได้ แต่ว่าเด็กที่ไม่ได้เป็นโรค
อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ยังไม่จำเป็น แต่ว่าทั้ง 15 อัพขึ้นไปอยากจะดูแลตัวเองก็ได้แล้วแต่ถ้าเป็นวัยทำงานหรือผู้สูงวัยต้องบอกว่าสาหร่ายสีแดงจะทำให้คุณมีความสุขขึ้นในการดำเนินชีวิตเยอะมากค่ะ
อืม คนที่เป็นโรคอยู่แล้วก็คือทานตัวนี้ก็จะช่วยรักษาด้วย
ใช่ค่ะ ช่วยได้ให้อาการดีขึ้นค่ะ
อืมคนที่ยังไม่เป็นหรืออยากจะป้องกันก็คือทานได้ด้วย
ก็ควรจะทานใช่ค่ะ
อ้อแล้วคนที่อยากมีผิวดีๆก็คือทานได้อีก
คือพอมันต้านอนุมูลอิสระเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันมาละมันช่วยได้แต่เรื่องผิวมันมาอย่างชัดเจน เพราะว่ามีการวิจัยเลยว่าสาหร่ายสีแดงสามารถปกป้องผิวจาก
ค่ะ
UVA UVB คือเหมือนเป็นการเป็นเกราะกันแดดให้กับเราอะแล้วสมัยนี้เนี่ยหรือไม่ต้องสมัยนี้หรอกบ้านเราอากาศหรือว่ามลภาวะแดดร้อนทุกอย่างแล้วคนเป็นมะเร็งผิวหนังเยอะขึ้นนะคะเมื่อก่อนอาจจะน้อยแต่เดี๋ยวนี้มีคนเป็นมะเร็งผิวหนังเยอะมาก
ใช่ แดดร้อนมากค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสาหร่ายสีแดงสามารถเป็นเกราะป้องกันผิวเราจากมลภาวะจาก
อืม
UVA UVB ที่เป็นเรื่องผิวหมองคล้ำหรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำก็ช่วยได้
ค่ะ ก็ช่วยหมดเลยนะ
มีงานวิจัยรองรับเยอะมากค่ะ
พูดถึงเรื่องของวิจัยนะวันนี้ค่ะเราก็มีผู้เชี่ยวชาญนะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณนะคะที่จะมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับเรื่องดีๆเดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
อะมอเร่ แอสต้าเพริร์ลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสต้าแซนธินและวิตามินอ e ในน้ำมันงาหม่อน เพื่อดูแลสุขภาพดูแลความเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆ ชะลอริ้วรอยแห่งวัยให้ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ อะมอเร่ แอสต้าเพริร์ลยังได้รับการรับรองทั่วโลกว่าดีที่สุดในโลก อะมอเร่ แอสต้าเพริร์ลจะช่วยดูแลสุขภาพร่างกายของคุณ ให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก สดใสมากกว่าที่เคยเป็น อ่อนเยาว์มากกว่าผลิตภัณฑ์ใดๆ กับโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้ปกติ 1 กล่องมี 30 เม็ดราคา 2,200 บาท โปรโมชั่นพิเศษ 2 กล่องราคาเพียง 2,400 บาทเท่านั้น โทรด่วนที่ 02-541-5833 จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ และนี่นะคะก็คือผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ คุณตีธนกรนั่นเองนะคะ
ครับผม
โหเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณสุขภาพเลย แต่ก็ยังสงสัยอยู่นะคะเขาบอกว่าคนเราจะสวยดูดีได้เนี่ยต้องสวยจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหมคะพี่ตีตอนนี้ก็คือพลภาวะต่างๆ
อ่าถูกต้องครับผม
มันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
พี่ตีมีอะไรจะแนะนำไหมคะเพราะว่าการที่เราไปเผชิญมลภาวะหรือว่าแสงแดดหรืออะไรเงี้ยมันทำให้ผิวพรรณเราแล้วก็สุขภาพเราไม่ค่อยดี
ใช่ถูกต้องครับในภาวะปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยสังคมเมือง
ค่ะ ค่ะ
ต้องเผชิญกับรถติด
ใช่ค่ะ
รีบเร่ง
ใช่ค่ะ
ทานอาหารก็อย่างที่บอกคือไม่ครบห้าหมู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทานอาหารแต่จังฟู้ด
ใช
นะฮะ
ต้องบอกว่าบางทีอาหารที่เราทานบางทีก็เป็นพิษต่อตัวเราซะเอง
่ อ
ใช่
ไอ้พวก
า
ถูกต้องครับ
ไหม้ต่างๆหรือสารที่เขาใส่ในอาหารหรือแม้กระทั่งบนกล่องโฟมหรืออะไรที่ชอบมีแบบมีคนแชร์กันมาในโลกออนไลน์ว่า
อา
อ่า
เดี๋ยวนี้อาหารที่เราทานก็อันตรายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ซึ่งไม่พอเครียดกับงานทุก
ค่ะ
อืม
อืม
วันนี้คนเครียดกับงานภาวะหนี้สิน
เรื่องเครียดใช่
ค่ะ
เศรษฐกิจครอบครัว
ค่ะ
อืม
สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เราว่าเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
ค่ะ
ปัจจุบันจะเห็นว่าคนที่เป็นโรค ร้ายแรง
ค่ะ
เยอะมากโรคมะเร็งอ่ะอืม
ไม่ต้องรออายุเยอะนะตอนนี้นะปัจจุบัน20 กว่า30 กว่าเป็น
น้อยๆก็เป็นแล้วเนาะอืม
ค่ะใช่
มะเร็งเบาหวาน
ค่ะ
อืม
อัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเหล่านี้สาเหตุมาจากการที่เรา ขาดวินัย
อืม
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะมีตัวช่วยแล้ว
มีตัวช่วยนะ
อ่า
<laughs> คือต้องบอกว่าพี่ตีเนี่ยเขาอยู่ในวงการอาหารเสริมเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็น10ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ก่อนที่จะมาเป็น Amore แต่ละผลิตภัณฑ์เขาก็จะเป็นคนที่ทำงานร่วมกับคุณหมอต่างๆ หรือว่านักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัยต่างๆ
อืม
ในการที่จะคิดค้นสูตรให้กับเรา
ค่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนมาเสนอเองว่าสาหร่ายสีแดงตอนนี้ต่างประเทศหรือว่าทั่วโลกให้การยอมรับมากเพราะว่าบูถึงบอกว่าบูไม่เชื่อตอนแรก
ค่ะ อืม อะฮะ
ถึงต้องไปต่างประเทศแล้วไปหิ้วกลับมาเองแต่จริงๆพี่ตีเนี่ยให้ข้อมูลบูไว้อยู่แล้ว
อา
ครับ
เพราะว่าอาหารเสริมอะไรที่มันจะแบบมาดูแลทั้งสุขภาพทั้งผิวได้
อ๋อ
และสุขภาพก็คือตอบโจทย์ทุกโรคเลย แต่ว่าก่อนที่พี่ตีหมายถึงว่าหลังจากที่พี่ตีบอกบูก็ไปเจอคุณหมอท่านหนึ่งคุณ
ครับ
ค่ะ
หมอให้ concept สาหร่ายแดงมาว่า แก่ช้าป่วยยากเห็น
แก่
อืม
ภาพไหมคือฟังมาแล้วรู้สึกมันใช่อ่ะคือความแก่เราคงจะหยุดแบบสตาร์ฟเอาไว้ไม่ได้แต่เราสามารถแก่ช้าได้หมายถึงแบบพอเราอายุสัก40-50ก็ยังดูอ่อนเยาว์ได้
ช้า ฟังแล้วรู้เลย ค่ะ ค่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าป่วยช้าก็หมายความว่าบางทีตลอดชีวิตจะไม่ป่วยเลยก็คงยาก
ค่ะ
ครับ
แต่ถามว่าไม่จำเป็นต้องป่วยบ่อยหรือว่าป่วยช้าดีไหมก็เลยแบบป่วยยากดีไหมก็เลยแบบแก่ช้าป่วยยากหมอหนูเข้าใจแล้วสาหร่ายแดงมันช่วยได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ซึ่งแอสตาแซนทีนเนี่ยเป็นสาหร่ายสีแดง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบโอ้ต้องบอกว่าสุดยอดของนวัตกรรมอาหารเสริม
เห็นบูบอกว่าโอ้โหทุกอย่างคือมากกว่ามากกว่า
ที่ ใช่ใช่เพราะว่ามีงานวิจัยแล้วก่อนที่สินค้าตัวนี้จะออกมาเนี่ยมีการวิจัย
ค่ะ อ่าฮะ
ทดลองในให้กับผู้ป่วยจริงๆและเห็นผล
ค่ะ
และที่สำคัญคือปลอดภัย
ค่ะ
อา
อืม
นี่สำคัญปลอดภัยและเห็นผลถูกต้อง
ปลอดภัย มีอย
ค่ะผลิตภัณฑ์
ครับ
อืม
ของเรามีอย.แล้วก็มีตาฮาลาลด้วย
อ่
อืม
ค่ะซึ่งอย่างสาหร่ายสีแดงเนี่ยคุณผู้ชมบางคนที่รู้จักอยู่แล้วก็อาจจะงง
า
ค่ะ
ว่าเอ๊ะแล้วจะเราเลือกสาหร่ายสีแดงอะไรซึ่งบูเองตอนที่จะมาเป็น
อะฮะ
Amore ก็เลือกนะคะต้องเลือกซึ่งพี่ตีก็เลยแนะนำว่าสาหร่ายสีแดงที่ดีที่สุดตอนนี้ต้องเป็นแหล่งจากประเทศญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ครับ
เพราะว่าญี่ปุ่นเขาส่งไปเพาะเลี้ยงที่สแกนดิเนเวียสแกนดิเนเวียคือแหล่งที่พี่ตีบอกก็คือเป็นแหล่งที่สะอาดที่สุดในการเพาะเลี้ยงหรือว่าสกัดอาหารเสริมนะให้พี่ตีเพิ่มได้
เท่านั้น ค่ะ อืม
ครับผม
แต่เห็นเขาบอกว่ามีคลิปที่ฝรั่งเนี่ยเขาทำการทดสอบกับแอปเปิล
อ่า
เราก็งงคือได้เห็นแวบๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่
ว่าทดสอบ
เออ
า
มันเป็นผลยังไงคะ
พูดง่ายคือว่าการทดลองนี้เนี่ยเป็นการทดลองที่ว่า ดูว่าอย่างวิตามินซีเนี่ยที่บอกว่าเรามันต้าน
ค่ะ อะฮะ
ช่วยเรื่องของแบบรักษาแบบความเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่องของเราการเป็นหวัดของเราไอ้ที่ว่าต้านดีๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
หรือว่าไอ้ชาเขียวเนี่ย
ชาเขียว
อา
ที่เขาแบบช่วยเรื่องชะลอวัยเนี่ย
ค่ะ
ที่ว่าดีๆเนี่ยมาเปรียบเทียบกับไอ้ตัวของแอสตาแซนทีน
อา3ตัว
ค่ะ
อ่า
นี้มาเปรียบเทียบกันโดยใส่แอปเปิลลงไปใน
ใช่ซึ่งปกติแอปเปิลเนี่ยคือถ้าเราปอก
สารนี้ ค่ะ
เปลือกเสร็จใช่ไหมแล้วก็ฝานออกเนี่ยเป็นชิ้นเนี่ยถ้าโดนอากาศเนี่ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ มันก็ดำอะ
มันจะเหี่ยวมันจะด
เพราะว่า
ใช่มันดำเร็ว
ำอืม
เพราะว่าในอากาศเนี่ยอย่างที่บอกคือมันมีตัวที่แบบมลภาวะต่างๆที่แบบเป็นตัวที่แบบทำให้มันเสื่อม
ดำเร็วมาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนเซลล์เราเซลล์ในร่างกายเหมือนกันถ้าเราโดนพวกนี้บ่อยๆร่างกายเราก็เสื่อม
อืม ค่ะ ก็เสื่อม
อ๋
ดังนั้นน่ะเขาก็เลย
อืม
อ
เอาแอปเปิลตัวนี้น่ะ
ค่ะ
ปอกเป็นชิ้นเสร็จแล้วนะก็คือเอาไปแช่ในตัว
อา วิตามินซี
วิตามินซี
ชา
ชาเขียวและ
ชาเขียว
เขียว
แอสตาแซนทีน
ก็
อะ
ในปริมาณ
คือสาหร่ายสีแดง
ฮะ
แค่นิดเดียวเองนะ
ค่ะ
แอปเปิลที่แช่อยู่ในไอตัวชาเขียวแล้วก็ไอตัว
ค่ะ
วิตามิน
ของวิตามิน
วิ
ซี
ซีปรากฏว่ายังมีรอยช้ำอยู่
ซี รอย รอยช้ำใช่สีดำๆอยู่
ก็คือรอยเหี่ยวเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยค่ะ
ยังช้ำอยู่แสดงให้เห็นว่าการต้านความเสื่อมของแอปเปิลเนี่ย
ค่ะ
อืม
ไม่ complete ไม่สมบูรณ์
อาไม่
แต่
ค่ะ
สมบูรณ์
เมื่อเทียบกับตัวแอสตาแซนทีนเนี่ยเพียงไม่กี่หยดเนี่ยปรากฏว่ายังสดอยู่ยัง
ค่ะ
fresh อยู่
ยังใสเด้งเลยอะค่ะ
โอ้โฮ
แสดงให้เห็นว่านี่คือการต้านของความเสื่อมที่ดี
อืม
ค่ะ
ที่สุด
อืม
นะนี่คือแอสตาแซนทีนคือประโยชน์ของมันคือว่าการต้านความเสื่อม
อ้อ ค่ะ
อย่างที่พี่ตีบอกพอแอปเปิลมันอยู่ในสาหร่ายสีแดงแล้วมันยังเด้งยังใสแล้วเราลองนึกสิถ้าเราทานเข้าไปแล้วอ่ะ
เราก็ต้องเด้งต้องใสเหมือนแอปเปิล <chuckles>
เขาจะไป ใช่สาหร่ายแดงมันไปทำให้อวัยวะต่างๆในร่างกายของเราทุกส่วนนะคะกลับมาสดใสเหมือนมันกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
อืม
ค่ะ
อันนี้หลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วนะคะว่าไอ้ตัว Astaxanthin เนี่ยนะคะช่วยในเรื่องของโรคภัยอะไร
อืม
ครับ
ได้บ้างคะ
ค่ะ
แอสตาแซนทีนอย่างที่บอกเนี่ยมันเป็นตัวที่ต้านความเสื่อมในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีงานวิจัยรับรองว่าแพทย์เขาใช้หยิบตัวเนี้ยในการที่แบบ ป้องกัน
ค่ะ
อืม
รักษาในตัวในส่วนของเช่นช่วยให้เรื่องของระบบสายตา
ค่ะ
อืม
มาให้มองชัดขึ้น
ค่ะ
อืม
ทำให้สายตาเนี่ยยังสดใส
ค่ะ
และเรื่องของอย่างที่บอกคือคนที่มีปัญหาเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
คนที่มีปัญหาเสี่ยงในเรื่องของโรคหัวใจ
ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าคอเลสเตอรอลไปอุดตันในระบบเส้นเลือด
อ๋
อันนี้ไปล้าง
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมัน
อ
อืม
ตัวช่วยในการล้างระบบพวกคอเลสเตอรอลในเลือด
ไปล้างออก
เหมือนล้างพวก
ทำให้ความดัน
ดีท็อกออก
เส้นเลือดของเราใช่
โลหิตที่ไหลเวียนที่ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
และคนที่มีปัญหาเรื่องพวกโรคกระเพาะต่างๆ
ค่ะ
อืม
เพราะเราทานของพวกเผ็ด
ค่ะ
อาหารแบบ
มัน
จัดๆทางด้านในเมืองไทยถูกไหมฮะ
อาหารไม่ตรงเวลา
ซึ่งพวกนี้ทำให้แบบกระเพาะเสื่อมเป็นโรคกระเพาะกรดไหล
ค่ะ
ค่ะ
ย้อนต่าง
น้ำ
อืม
ๆถูกต้อง
อัดลม
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้แบบไปรักษาสมานแผลในกระเพาะทำให้กระเพาะของเรานั้นกลับมาเป็นปกติ
อืม ค่ะ อ๋อ
อืม
โอ้โฮสรรพคุณเลิศมาก
ค่ะ
และที่สำคัญคือสังเกตเห็นไหมคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าอักเสบเป็นนักกีฬาต่างๆ
เลยจริงๆหลายโรค ค่ะ
อืม
ซึ่งจะบอกว่าทางด้านของ ชะลอวัยหรือว่า anti aging นะครับหมอใช้กับกลุ่มนักกีฬา
อืม
คนที่มีปัญหาพวกข้อเข่าอักเสบ ตัวนี้จะไปช่วยเรื่องของการรักษาความเสื่อมของร่างกายการอักเสบลดการอักเสบของพวกข้อเข่า
รักษาตรงข้อเข่า
สิ่งที่เราพูดเนี่ยค่ะเป็นการวิจัยจากต่างประเทศกับผู้ป่วยด้วยคือก่อนที่จะไปเป็นแอสตาแซนทีนเขาก็ต้องไปทดสอบกับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งโรคตับโรคไตประมาณนี้ค่ะหลังจากที่ให้ผู้ป่วยได้ลองทานสาหร่ายสีแดงและแอสตาแซนทีนผ่านไประยะเวลา1เดือนก็นำกลับมาตรวจอาการต่างๆหรือว่าการรักษาต่างๆก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน
ค่ะ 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 อืม อืม
ครับ
นี่คือการวิจัยจากต่างประเทศ
ซึ่งจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ อืม
อย.ของอเมริกา
ค่ะ
อย.
ค่ะ
ของทางยุโรป
ค่ะ
อย.ทางญี่ปุ่นเกาหลีให้การยอมรับว่าตัวนี้ปลอดภัยและ
ค่ะ
อืม
อนุมัติใช้ในกับคนทั่วไป
คนทั่วไปได้หมดเลยนะคะดัง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องครับ
นั้นใครที่เป็นโรคอยู่นะโรคที่บอกไปโรคกระเพาะเกี่ยวกับตาหรือว่าอะไรทั้งหลายในร่างกาย
คือทุกโรคอะโรค
ใช่
ช่วยได้
ภูมิแพ
ครับ
ทุกโรคเลย้ใช
โรคนอนไม่
่
ใช่ครับ
หลับอย่างเงี้ยค่ะได้หมดเลย
ได้หมดเลยคือใช้ตัวนี้
ไซนัสเรื้อรังใช่คนที่เป็นไซนัสก็น่าสงสาร
ครับ
อันนี้อยากถามเรื่องเกี่ยวกับภายนอกบ้างแล้ว
ครับ
อืม
นะคะบลูคะช่วยในเรื่องของผิวพรรณหรือว่าหน้าตาความริ้วรอยเหี่ยวย่นอะไรอย่างงี้ช่วยยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เอาจากผลลัพธ์ของบลูก่อนเลยนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเมื่อฮอร์โมนผู้หญิงเปลี่ยนแปลงสิวจะมาผู้หญิงเราจะเข้าใจกันพวกสิวพวกฮอร์โมนอะไรต่างๆจากเมื่อก่อนเนี่ยหูจะขึ้นเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยน้อยมากบางเดือนไม่ขึ้นบางเดือนมาเม็ด2เม็ดคือเรารู้เลยว่าอาการอักเสบต่างๆในร่างกายของเราชัดเจนเรื่องฝ้ากระเรื่องจุดด่างดำต่างๆจางลงหรือแม้กระทั่งลูกค้าต่างๆที่สั่งไปทานเขาก็จะบอกว่าผิวเขาอะดูกระจ่างใสขึ้นคือเปล่งปลั่งขึ้นหรือแม้กระทั่งริ้วรอยก็ดูแบบจางลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งคนที่เขารู้สึกว่าผิวเขาแห้งผิวเขาก็บอกว่าทำไมผิวนุ่มจังเลยใครก็ทักเพราะว่าต้องบอกว่าในสาหร่ายสีแดงหรือว่าใน
ค่ะ อะฮะ ค่ะ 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 อื ม ค่ะ อะ ฮะ
Amore แอสต้าเพริร์ลเราเนี่ยไม่ได้มีแค่สาหร่ายสีแดงนะ
ค่ะ
เรามีน้ำมันงาม่อนด้วย
ค่ะ
น้ำมันงาม่อนให้วิตามินอีธรรมชาติ
อืม
อา
แล้วก็บำรุงสมองด้วยโอเมก้า9คือใน1เม็ดเนี่ยคนทานเข้าไปแล้วตอบโจทย์ทุกอย่างอะ
โอ้ทุกอย่าง
แล้วคนส่วนใหญ่ผู้หญิงบางคนที่รู้สึกผิวแห้งอะไรเงี้ยค่ะก็ผิวก็นุ่มชุ่มชื่นด้วย
อืม
อีกหนึ่งสิ่งที่จะเพิ่มจากพี่ตีคือเรื่องดวงตาของเราเรื่องสายตาเรื่องต้อต่างๆคือพอเราอายุเยอะขึ้นต้อจะมาจะมีหลายประเภท่มากต้อนู่นต้อนี่ซึ่งต้อต่างๆมันเกิดจากอาการเสื่อม
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
ของเซลล์ในดวงตาแต่ตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ในตาเราทำให้อาการต่างๆอย่างที่หมอบอกอะค่ะป่วยช้าป่วยยาก
อะฮะ อืม อืม
อืม
อย่างคนที่เป็นต้อก็ไม่ต้องเสี่ยงเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมโอ้โฮสรรพคุณ
ครับ
ทุกอย่าง <laughs> ค่ะ
แน่นจริงๆแน่นมากเลยนะคะถามตัวเองค่ะคุณผู้ชมนะคะว่าตัวเองเนี่ยอยากมีสุขภาพที่ดีไหมนะ
อืม
ครับ
อยากมีสุขภาพที่ดีก็คือเริ่มจากภายในแล้วก็อย่างที่บอกต้องมีวินัยด้วยใน
ใช่ค่ะ
ครับ
ตัวเองด้วยนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ควบคู่กันไปแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ตี๋มากเลยนะค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอแขกรับเชิญของเรานะคะผู้ใช้จริงทางด้านนู้นเลยค่ะ
ได้ค่ะ ไปค่ะไปค่ะ
อะมอเร่ แอสต้าเพริลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสต้าแซนธินและวิตามินอีในน้ำมันงาหม่อน เพื่อดูแลสุขภาพดูแลความเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆ ชะลอริ้วรอยแห่งวัยให้ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ อะมอเร่ แอสต้าเพริลยังได้รับการรับรองทั่วโลกว่าดีที่สุดในโลก อะมอเร่ แอสต้าเพริลจะช่วยดูแลสุขภาพร่างกายของคุณให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก สดใสมากกว่าที่เคยเป็น อ่อนเยาว์มากกว่าผลิตภัณฑ์ใดๆ กับโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้ปกติ 1 กล่องมี 30 เม็ดราคา 2,200 บาท โปรโมชั่นพิเศษ 2 กล่องราคาเพียง 2,400 บาทเท่านั้น โทรด่วนที่ 02-541-5833 จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญแล้วนะคะและแขกรับเชิญของเราเป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้จริงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
จะเรียกว่าพี่หรือ
สวัสดีค่
ะ
น้องหรือเรียกอะไร
ะ
<laughs>
ดีหนูก็งงเลยนะคะ
ต้องถามอายุก่อนหรือเปล่าถึงจะเรียกถูก <laughs> ว่าดูใสดูเด็กมากใช่ไหม
นั่นน่ะสินะคะ ใช่ค่ะอายุขออนุญาตถามอายุนิดนึงค่ะ
48 ย่าง 49 ย่าง
สี่
49 ย่าง
สี่
49 ค่ะ
สี่ โกหก แน่นอนเลย
<laughs> จริงค่ะ <chuckles> ค่ะ
ไม่จริงอ่ะคือแก้มแบบตึงมากอ่ะหน้าใสมากจริงผิวพรรณก็ดี
เออ เห็นอย่างนี้ ไม่เคยนะคะเรื่องแบบโบ
โบน้องโบ
ท็อกอะไรไม่
จริงค่ะแพ้
นี่
คุณหมอไม่เคยได้
หนู
อืม
เงิน
นี่โบท็อกตลอดเลย
อ๋อ
<laughs>
ว่าเดี๋ยวจะรู้จักผลิตภัณฑ์เดี๋ยวจะเลิกโบแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ
ขอถามพี่นุชเรียกพี่นุชนะ
ค่ะ
เรียก
คะ
ได้ค่ะ
พี่แล้วกันเนาะ
ไปเจอผลิตภัณฑ์นี้ยังไงคะ
อืม
ก็เริ่มต้นก็คือตอนแรกไปเที่ยวญี่ปุ่น
อืม
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกมีอาการแบบท้องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงปวด
ปวด
ใช่
ท้อง
ท้อง
ปวดท้องธรรมดาไม่ค่ะ
ปวดท้องผู้หญิงอ๋อ
ปวด
ปวด
อยู่ๆก็ปวดขึ้นมา
กระเพาะ
ถ้ารอบเดือนนี้ก็ปวดก็เป็นประจำเดือนก็มีบ้าง
อืม
อ๋อ
ก็มีปวดแต่เรื่องปวดท้องนี่อยู่ดีๆมันก็ปวดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ปวดแล้วเราพอเราก็ไปเห็นผลิตภัณฑ์เนี้ยก็เลยลองซื้อทานดู
ค่ะ
ค่ะ
น้องน้องน้องเพื่อนลูกเพื่อนค่ะไม่ใช่ลูกเพื่อนค่ะลูกเพื่อนเขาก็หายาอะไรให้ทานก็ไม่หาย
เราก็ไม่ ได้มีใครแนะนำ อ๋อ
อืม
ค่ะ
ไม่หายก็เลยเราก็เลยเขาบอกงั้นเราจะลองตัวนี้ดูซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาก็เอามาแนะนำเราบอกว่า
ใช่ใช่
คือคนที่นั่นเขาก็รู้กันอยู่แล้ว
ให้ลองตัวนี้ดู
ว่าเป็นของธรรมชาติแล้วเรา
ค่ะ
อืม
ก็เองเราก็ชอบทางนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยลองดู
ค่ะก็เลยลองทานแล้วตอน
ใช่ 2 เม็ดเองค่ะได้ผลแบบหายเที่ยวสนุกเลยค่ะทีนี้
2 เม็ด2 เม็ดหายเลยปวดท้อง โอ้
ค่ะ
คือเราก็เลยเฮ้ยอื้อฮือ แบบไม่น่าเชื่อเลยแบบหายไปเลยลืมไปเลยอะค่ะ
ค่ะ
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 ใช่ทานแค่2เม็ดเอง
2 เม็ดแล้วหลังจากนั้นก็คือทานมาตลอดเลยหรือเปล่า
ใช่ ใช่ทานตลอดก็ซื้อกลับมาทานที่ไทยด้วย
ค่ะ อ๋อซื้อกลับมาทาน
อืมแต่ตอนนั้นก็
ใช่
ก็
บ่นว่าแพงที่นั่นแพง
ใช่แพงแต่ก็ยอมค่ะเพราะรู้สึก
ที่นั่นแพง
<chuckles>
ปวดท้องแล้วมันเที่ยวไม่สนุกกินอะไรก็ไม่อร่อยโ
ของดีก็ต้องแพง
ใช่ค่ะ
อ้โฮอาหารญี่ปุ่นเนาะ
อะเนาะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมทานก็ไม่อร่อยเลยค่ะก็เลยซื้อกลับมาทาน
<chuckles> ค่ะ
เห็นบอกก็มีอาการภูมิแพ้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ที่นี่ ใช่ภูมิแพ้นอนยาก
ค่ะแล้วพอทานตัวนี้ไปความรู้สึกค่ะที่ได้จากผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
อืม
คุณน้ารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ามันลืมไปเลยเหมือนกันนะคะเพราะบางครั้งตอนเช้าก็มีจามบางวันก็คันตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืม
ก็รู้สึกเหมือนมันหายไปเลยลืมไปอะค่ะลืมไป
ค่ะ ค่ะ
ลืมไปว่าเคยเป็น <laughs>
เลยว่า เฮ้ยเออเราเคยเป็นอะไรอย่างเงี้ย
จริงเห
ค่ะ
จริงจริง
รอ
ค่ะ
อ๋
จริงค่ะ
อืม
อนะคะแล้วเรื่องผิวพรรณล่ะคะภายนอก
ก็แรกๆก็แห้งเมื่อก่อนก็ผิวแห้งนะคะต้องทาครีม
แต่ขอจับหน่อยนะคะผิวนิ่มมากนึกว่าอาบ
ต้องทาครีม <chuckles>
นุ่มมาก
น้ำนมมา
ค่ะ
นุ่มจริงโอ้โฮ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันชุ่มชื้นขึ้นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมทานมานานยังคะเริ่มทาน
เรื่องปวดท้องนี่ก็หาย โอ้โฮตั้งแต่ปี2010แล้วนะคะที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นตอนนั้น
ค่ะ
อืม
ใช่
ค่ะ
ก็เห็นบอกว่า
เราก็หาซื้อพอกลับมาไทยแล้วทีนี้มันก็หาซื้อไม่ได้แล้วไงคะ
หาซื้อยาก ก็พอดีบ
อืม
ใชู
มาเจอบูก็เลยู
่ บ
ได้ทาน
มาคุยให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โฮ
ค่ะ
อืม
ก็เลยอืมรู้เรารู้จักอยู่แล้ว
ใช่เลย คือต้องบอกว่าเราไม่ได้คุยกันก่อนนะคะ แต่ณนุชเนี่ยเหมือนเขาไปญี่ปุ่นแล้วเขาก็ไปปลื้มตัวนี้
ค่ะ
เขาไป love ตัวนี้มาอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเขาก็หาซื้อที่เมืองไทยไม่ได้
ไม่มี
ส่วนบูเองก็ไปรู้จักตัวนี้ตอนไปต่างประเทศเหมือนกัน
อา
แล้วก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางว่าแล้วเมื่อไหร่คนไทยจะได้กินเราจะบินไปญี่ปุ่นเพื่อจะให้ทานหรออะไรเงี้ยค่ะ
อะฮะ
ก็เลยทำเรื่องเกี่ยวกับที่จะนำเข้ามา คือถ้ามองที่บนกล่อง
ค่ะ
Amore แอสต้าเพริร์ล จะมีธงชาติญี่ปุ่นอยู่บนกล่องเลยคือการันตีเลยว่านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นหมายความว่าจะเอาธงชาติอะไรมาใส่บนกล่องอาหารเสริมที่ใส่ไม่ได้โดนจับนะคะ
ค่ะ ไม่ได้โดนค่ะ
ต้องนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นจริงๆ ซึ่งบนกล่องอะค่ะก็จะมีธงชาติญี่ปุ่นเนี่ยเห็นหัวมุมนี้หัวมุมนี้นี้นี้
ค่ะ อา
มีธงชาติญี่ปุ่นก็คือการันตีเลยว่านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นจริงๆ
ค่ะ
พอมาเจอณนุชก็เลยบอกว่าเนี่ยณนุชบูมีทำอาหารเสริมสาหร่ายแดงณนุชก็บอกอุ้ยตัวนี้กินดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยชอบก็เลยให้ณนุชได้ทานต่อณนุชเขาก็เลยทานต่อมันเนื่องมาได้แล้วก็เลยเห็นเนี่ยนะคะวัย48ยังสวยยังใสยังเด้งได้
อืม อืม 48นะคะย้ำค่ะ48นะคะคุณผู้ชม
<laughs> ลูกสองแล้วนะคะ
ลูกสองแล้วด้วยอืมหนูขอ
ค่ะ อืม
ค่ะ
สวัสดีงามๆเลยนะคะโอ้โหคือแบบคือไม่รู้ว่าในทีวีคุณผู้ชมเห็นยังไงตอนนี้แต่ต้องฟังจากต้าเท่านั้นนะคะเพราะว่าผิวนิ่มจริงๆนิ่มจริงนะคะแล้วก็หน้าแบบว่าใสมากเลยอ่ะคือเราคิดว่าน่าจะไม่ถึง35ประมาณนี้ก็โอเคแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะผิวดี อืม แต่ก็อย่างที่บอก
บอก
แต่ส่วน
ย้ำอีกที
เลยค่ะถ้าใครมาถามนะคะบอก
<chuckles> ส่วนใหญ่ก็จะคนทักค่ะ
เนาะ
คนทักว่า
มีคนทักไหมว่านุชไปโบท็อกไปอะไรมาหรือเปล่า
ทัก
จริงๆนนท์ไม่ต้องไปบอก
ทัก
เออ
ค่ะแล้วก็เรื่องอายุอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนาะ
นะคะว่า 48ไม่ต้องไปบอกแล้วหลังจากนี้นะคะโอ
ก็เนี่ยค่ะก็เลยอยากจะบอกว่าคนที่อายุเยอะๆอะค่ะบางทีเขาก็กลัวอยู่แล้วแหละ
้ ค่ะ
ที่จะเป็นแบบว่าลองพวกเคมีฉีดโบท็อกซ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่กลัวและอยากจะสวยใสแบบธรรมชาติก็แนะนำ
อืมๆ ค่ะ
Amore แอสต้าเพริร์ล ว่าณนุชก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หมอไม่เคยได้เงินนะคะแต่ว่า Amore แอสต้าเพริร์ล
อาไม่ได้เงินนะ คะ
เป็นสิ่งที่ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำด้วยสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆเพิ่มเติมนิดนึงนะคะก็ต้องบอกว่าที่ณนุชบอกว่าธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยด้วยเพราะว่าของ
ได้ ใช่ ค่ะ ค่ะ
Amore ของเราเนี่ย กระบวนการผลิตเราผลิตเป็น softgel เลยเหมือนข้างในอย่างเงี้ยค่ะทานง่ายแล้วก็ดูดซึม
อืมแล้ว
100%
เม็ดก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ
ใช่ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมล่าสุดของอาหารเสริมเลยในการที่จะผลิตมาเป็นรูปแบบแบบนี้ก็คือดูดซึมได้
ค่ะ ค่ะ
100% แล้วก็ทานต่อเนื่องได้จริงๆเนี่ยต่างประเทศเขามีการวิจัยให้คนเนี่ยทานต่อเนื่องหลายๆเดือนหลายๆสัปดาห์ก็คือพอตรวจสอบร่างกายตรวจเลือดปุ๊บก็ปลอดภัยไม่มีสารเคมีตกค้างใดๆก็
อา ค่ะ อืม ค่ะ ทานยังไงบ้างคะ
ถ้าสำหรับบูนะก็คือตอนแรกที่ทานเพื่อดูแลเรื่องโรคต่างๆเนี่ยบูทานวันละ2เม็ดก่อนนอน
อะฮะ ค่ะ อา
คือหลังอาหารเย็นนะคะ
อันนี้คือคนปกติทาน
ก็คือ 1-2 เม็ดได้เลยแต่ถ้าช่วงนอนน้อยเนี่ยบางทียอมรับนะคะอัดเช้า2เย็น2ก็มีแต่ถ้ารู้สึกโอเคก็คือวันละ1เม็ดก็พอแล้วอันนั้นนุชทานแบบไหน
1-2 เม็ด อ้อ อืม ค่ะ
มนุษย์ก็ทานเช้ากลางวันเย็นหลัง
อ๋อสาม
3 เวลา
อาหารค่ะ
ค่ะ
คือทานได้มากน้อยก็ทานได้
ใช่ ทานได้ ค่ะ
จริงๆทานมากไม่เป็นอันตรายแต่ถ้าไม่ได้ป่วยไม่จำเป็น
อ๋อ ไม่จำเป็น
วันละ1ก็เห็นผลแล้วบางคน2
อ๋อ
ตอนนี้
เม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าสำหรับคนที่อยากจะรักษาโรคกระเพาะหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย
อืม เพราะว่าวันละ 2ก็พอนะคะ
ต้องทานยังไงบ้าง อื
ค่ะ
ม
ตอนนี้ก็ค่อยๆลดลงแล้วค่ะเพราะมันเริ่มดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ลดลงเหลือ 2บาง
ประมาณนี้ ค่ะ อืม
ค่ะ
วันก็เหลือ1
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ได้ได้
จะเปลี่ยนมีเปลี่ยนใจไป
ไม่แล้วค่ะไม่ค่ะไม่
ไม่นะคะ ไม่นะห้ามเปลี่ยนเลยนะคือห้า
<laughs> ค่ะ
<laughs>
มเปลี่ยนจริงๆแล้วคุณผู้ชม การันตีได้เลยค่ะว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้ดีจริงๆนะแต่แน่นอนค่ะดีกว่านั้นแน่นอนบูมาถึงนี่ทั้งทีเจ้าของผลิตภัณฑ์ทั้งทีนะและคุณผู้ชมที่ดูอยู่ณขณะนี้เท่านั้นด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
อะไรคะ
คือวันนี้นะคะก็ยกสายโทรไปขอไผ่ ภาทิศเรียบร้อยนะคะเจ้าของไทยถึงคนแล้วนะคะว่า
<laughs> ไผ่ว่าไงไม่
วันนี้มานะคะขอจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ละกันนะคะก็ปกติ1กล่องมี30
ค่ะ
softgel 30 เม็ดนะคะราคา
ค่ะ
2,200 บาทขอวงเลยว่าราคานี้ไม่แพงนะคะไปต่างประเทศหลักหมื่น
ไม่แพงไม่แพงจริงไม่แพง
คือ1 กล่อง 2,200 ก็ขายดีอยู่แล้วแต่วันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ2กล่องในราคา
ค่ะ
2,400 บาทเย้ <laughs> ถูกไหม
เดี๋ยวหาเงินก่อนจ่ายตังค์ตรงนี้ก่อนเลยได้ไหม
<laughs> ค่ะ ก็คือเหมือนแบบเพิ่มอีก200ก็เหมือนได้แถมฟรีกล่องนึงเลยอะค่ะ
ใช่อีก 200 เท่านั้นค่ะคุณผู้ชมใครที่อยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะดูแลสุขภาพของเรานะตั้งแต่ภายในจนถึงภายนอกทำให้ภายในดีแล้วนะภายนอกสดใสปกติเนี่ย1กล่อง
ค่ะ อืม 2,200 แต่วันนี้โปรโมชั่น2กล่องในราคา
2,200
2,400 ค่ะ
เพิ่มอีกแค่200เท่านั้นนะคะก็จะได้ 2 กล่อง
นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยถูกมากอืม
ใช่แล้วนะคะโทรมาเลยนะคะตอนนี้ค่ะที่ 02-541-5833 นะคะย้ำอีกทีค่ะ 02-541-5833 นะคะซื้อ1กล่องราคาปกติ 2,200 วันนี้พิเศษนะเพิ่มอีก200ได้ไปเลย2กล่องนะคะโอ้โหปรบมือให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุ้มสุดๆค่ะ
คุณผู้ชมต้องรีบโทรมานะคะถ้าอยากมีสุขภาพดีๆแบบนี้นะคะสวยตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกผิวพรรณเต่งตึงนะ
ค่ะ
เบรกอายุของคุณนะคะไว้ที่ประมาณตอนนี้48ใช่ไหมคะคุณผู้ชมก็ลดไปประมาณ
สัก
10-15 ปีโอ้
10 15 20ไปเลยนะคะ
ประมาณนี้เลยนะคะ นะคะรีบสนใจนะคะรีบโทรมาเลยค่ะ 025415833 นะคะแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเลยค่ะพี่นุชค่ะนะ
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
คะผู้ใช้จริงของเรานั่นเองนะมาเผยผิวให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ48 เหมือน 25 เลยขนาดนั้นเลยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณบลูมากเลยนะคะที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำแบบนี้นะคะแล้ววันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วเรา3คนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ จ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะมอเร่ แอสต้าเพริลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสต้าแซนธินและวิตามินอีในน้ำมันงาหม่อน เพื่อดูแลสุขภาพดูแลความเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆ ชะลอริ้วรอยแห่งวัยให้ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ อะมอเร่ แอสต้าเพริลยังได้รับการรับรองทั่วโลกว่าดีที่สุดในโลก อะมอเร่ แอสต้าเพริลจะช่วยดูแลสุขภาพร่างกายของคุณให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก สดใสมากกว่าที่เคยเป็น อ่อนเยาว์มากกว่าผลิตภัณฑ์ใดๆ กับโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้ปกติ 1 กล่องมี 30 เม็ดราคา 2,200 บาท โปรโมชั่นพิเศษ 2 กล่องราคาเพียง 2,400 บาทเท่านั้น โทรด่วนที่ 02-541-5833 จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ